ผมดูข้าวก่อนดูหลัง หูหนามาก ของฟาร์ม JK 220,000นะครับนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับเด็กขุนวัวเหมือนเดิมที่ฟาร์ม PK พลกิจฟาร์มวันนี้เย็นๆนะครับมาพบกับวัวเปิดราคาเหมือนเดิมที่นี่เปิดหมดเลยป่ะครับพี่ เปิดทุกตัวนะพี่เนาะเปิดทุกตัวหมดเลยโหมีแต่ตัวสวยๆนะใครที่ชอบตัวไหนนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนจะได้ซื้อนะตัวนี้ เปิดตัวนี้เลยดีกว่าตัวนี้สีแดง ตัวนี้เปิดกี่หมื่นครับพี่
80,000ครับ
ตัวนี้ 80,000อายุกี่เดือนครับพี่
นี่20 เดือน
20 เดือนผสมไปหรือยังครับ
สมแล้วครับจะผสม
ผสมแล้ว เพิ่งจะผสมนะครับผสมกับตัวอะไรไปครับ
3K ไหม 3K หรือเปล่าอะไร 3K ไม่รู้
KF เลย ใช่ KF ป่ะ
ไม่ใช่ไอ้สาม เดี๋ยวมีแต่เลือดนอกแล้ว ไอ้ ที่จะเอาไป331ใช่ 31
อ๋อ KF31 ตัวนี้ผสมกับ KF31 นะครับ
K31
วัวนอก KF31 ตัวนี้สูงประมาณเดี๋ยวนะผมดูข้าวก่อนดูหลัง หูหนามาก ตัวนี้เปิด 80,000นะครับผสมไปนานยังครับพี่
ประมาณ25 วัน
25 วันก็ผ่านรอบผ่านไหมพี่รอบแรก ผ่านไปแล้วนะครับนะ เรามารอลุ้นรอบสอง เดี๋ยวผมถ่ายรอบๆตัววัวให้ดูนะครับตัวนี้เครื่องโบ๊ทนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้อ้วนนะ อ้วนบึกเลย ข้อขาดีนะครับเครื่องโบ๊ท ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 80,000 บาทความสูงอยู่ประมาณสัก140กว่าๆนะครับลองเข้ามาดูเองนะครับนะใครที่ชอบตัวนี้ แดงโบ๊ทตัวนี้ ของอะไรครับ ตัวนี้เลือดร้อยนะครับนะ
เลือดร้อย
โอ้ตัวนี้เลือดร้อยครับ ของฟาร์ม JK 100ตัวนี้มีราคาไหมครับพี่เลือดร้อยตัวนี้
นี่
ไม่มีใช่ไหมราคาอยู่ที่เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
220,000
220,000นะครับนะอยู่ที่มันออกเป็นแนวแบบเหลืองโบ๊ทนะครับนะเหลืองแล้วก็โบ๊ทขีบหูดำนะครับ หูดำตัวนี้ผสมไปยังครับพี่
ยังนะ17 เดือนเพิ่งจะ
ยัง ตัวนี้17 เดือนนะครับยังไม่ผสม ส่วนสูงอยู่ประมาณสัก100เดี๋ยวนะ140หรือเปล่าประมาณนี้ครับ140อ้วนปึกเลยนะครับ140กำลังน่ารักเลยกำลังสวยเลยครับ อยู่ที่ของฟาร์ม JK นะครับนะพันธุกรรมก็น่าจะเชื่อถือได้อยู่ แต่เป็นสีเหลืองนะครับนะเพราะว่าแสงมันเข้ามันก็เลยวัวมันก็เลยออกแนวแบบสีแดงหน่อยแต่วัวตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับนะ ความเป็นจริง เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้ตัวต่อไปครับตัวผู้ตัวนี้แหละครับพี่
ตัวนี้ 13 โอ้ย15 เดือน
ตัวนี้15 เดือนนะครับตัวนี้ธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับพี่
นี่เปิดที่
เปิดที่
45,000
ตัวนี้เปิดที่45,000นะครับเป็นวัวธรรมดา
ลูก
45,000
ตัวนั้นน่าจะเป็นลูกของ
ลูกของ
บิ๊กบุรีรัมย์
อ๋อตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์นะครับนะของลุงเขียวของเรานี่เองของลุงเขียวนะครับบิ๊กบุรีรัมย์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนนะบิ๊กบุรีรัมย์ <laughs> ผมรู้แต่ บิ๊กบ้านลำยืนครับ <laughs> อ๋ออยู่บุรีรัมย์นี่แหละตอนนี้มันก็อยู่ที่นี่แหละครับตัวนี้
ไม่รู้ น่าจะไม่มีน้ำเชื้ออยู่
สูงอยู่ประมาณสัก100เดี๋ยวนะโอ้มันแดดมันเข้าด้วยครับมันก็เลย ทำนองมันก็เลยเข้มไปหน่อยนะแต่ตัววัวตัวนี้ก็สีแดงครับแดงโบ๊ท สูงประมาณสัก140 142 143ประมาณเนี่ยครับ ตัวนี้นะ เปิดอยู่ที่45,000 บาทนะครับลูกของบิ๊กบุรีรัมย์ ใครที่ชอบตัวนี้ก็จัดได้แต่เป็นลูกผสมนะครับพี่นะตัวนี้ แล้วตัวนี้ล่ะครับพี่
ตัวนี้วัวบ้านๆ
ตัวนี้วัวบ้านๆนะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้45,000ครับ
ตัวนี้45,000นะครับท้องไหมครับพี่
ท้อง2 เดือน
ท้อง2 เดือนท้องกับพ่ออะไรครับ
ท้องกับไอ้ 007
ท้องกับ TK007 ป่ะ TK007 นะครับตัวนี้ท้องกับ TK ตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวที่สอง
ตัวนี้ท้องที่2นะครับ ลูกตัวแรกอยู่ไหนครับพี่
ลูกแรกขาย
อ๋อลูกแรกขายไปแล้วครับขายไปเท่าไหร่ครับพี่ลูกตัวแรก
30,000
อ๋อลูกแรกขายไป30,000นี่แล้วก็ตัวนี้กำลังท้องได้2 เดือนนะครับนะตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับพี่
45,000 45,000
45,000ส่วนสูงประมาณ140กว่าๆนะครับนะตัวนี้รับประกันท้องใช่ไหมพี่ราคานี้
ครับ
ตัวนี้รับประกันท้องนะครับ45,000ออกจะลายๆหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ลายมากนะครับนะ ก็เครื่องโบ๊ทนะครับหางดำ ทุกอย่างดำนะครับแต่ก็เป็นวัวลูกผสม มาดูตัวนี้ต่อครับตัวนี้เป็นวัวหู
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แม่นี่อย่างแม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูกเปิดที่เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกตัวผู้นะครับ
90,000
ตัวนี้90,000นะครับนะ
ไอ้หมด
แม่ลูกอยู่ที่90,000นะครับ สูงอยู่ประมาณ150 155น่าจะมี160ด้วยซ้ำ
ลูก007
ลูก007นะครับเดี๋ยวผมไปดูลูกมันให้ แป๊บนึง ลูก007จะเป็นวัวหูนะครับตัวนี้ออกแนวเป็นหู ลูกกระทบ โอ้โหเดี๋ยวผมดูลูกครับลูกเขาตัวไหนเนาะ ไปดูลูกเขาครับ
ตัวสูงตัวสูง
ลูกอ๋อลูกตัวผู้
ครับตัวผู้
ลูกของ TK ใช่ไหมครับ เป็นลูกของ TK นะครับตัวผู้ตัวนี้ ดำปืดเลยตัวนี้ครับ 90,000 นะครับ แม่ลูกนะครับ 90,000 ถูกต้องไหมพี่แม่ลูก 90,000 นะครับตัวนี้ใครชอบก็ มาจัดได้นะลูกสวยมากครับ ลูกดำปืดเลยนะ
พี่สาว
อ๋อโอ้นะตัวแรกเป็นลูกเป็นตัวแรกเป็นพี่สาวมันนะครับตัวแรกตัวนู้น เป็นพี่สาวมันตัวนี้ก็คือลูกตัวที่สองนะครับ โอ้สวยนะครับตัวนี้ คู่นี้ อยู่ที่ 90,000 นะพี่ 90,000 เดี๋ยวมาดูตัวที่สอง ตัวที่สองคือตัวนี้นะพี่ เปิดทั้งข้อครับราคานี้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจก็ลองโทรไปตัวนี้ท้องไหมครับ
แม่ลูก50,000
ตัวนี้แม่ลูก 50,000 นะครับ แม่ลูกตัวนี้ 50,000 บาท อ๋อเพิ่งจะผสม ยังไม่ผ่านรอบผสมอะไรไปครับ
ผสม31
KF31 นะครับตัวนี้ผสม KF31 สูงประมาณ150ประมาณนี้แหละครับ150บวกลบไม่เกิน2ครับ ดูนะ เป็นลูกกระทบ เป็นลูกตัวไหนครับพี่ลูกตัวผู้ป่ะครับ
ครับตัวผู้
นะครับลูกตัวผู้ อ๋อลูกตัวผู้ตัวนี้ นี่นะครับลูกเขาลูกตัว แม่ลูก 50,000 ใช่ไหมพี่ตัวนี้ 50,000 นะครับ ลูกตัวนี้นะ ตัวนี้ลูกตัวที่สองนะครับนะ เดี๋ยวหลงกันนี่ครับเห็นไหมครับ นั่นมันบังแล้ว ไล่ให้ผมหน่อยครับได้ไหมครับ นั่นออกมาแล้วครับนั่นตัวนั้นครับนี่ครับลูกเขานะครับ
เชื่องครับจับได้
อ๋อเชื่องนะครับเชื่องทุกตัวจับได้ง่ายนะครับ คู่นี้เปิดอยู่ที่ 50,000 นะครับ 50,000 บาทแม่ผสมไปแล้วผสม KF31 ก็ยังไม่ผ่านรอบนะครับพี่ โอเคเดินไปเดินมาแล้วผมแล้วตัวนี้นะครับตัวที่สาม ของฝั่งนี้ ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับพี่
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกเหมือนกันเปิดอยู่ที่ 70,000 นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียป่ะครับพี่ ตัวนี้แม่ลูกเปิดอยู่ที่ 70,000 นะครับลูกตัวเมียครับ ดูนะครับ ลูกมันตัวไหนครับพี่อ๋อลูกมันตัวนี้เห็นแต่ตูดครับเนี่ย พี่ไล่ให้ผมหน่อยครับ ตัวกลางนะครับนี่ตัวกลางนี่ครับแม่ลูก 70,000 นะครับตัวนี้เดินไปแล้วเดินไปแล้ว นั่นนะครับเห็นไหมครับ ก็คือลูกตัวที่สามนะครับ 70,000 บาทตัวนี้เป็นลูกของอะไรครับพี่ ลูกตัวที่สาม
ทำความสะอาดทุกวันนะครับ
ทำความสะอาดทุกวันครับ
เน้นสุขภาพ
อ๋อ
ทำความสะอาดทุกวัน PK 59 ทำกว่า ฆ่าเชื้อ เอาไม่ใช่เหรอ โอ้ CY
อ๋อเป็นลูกของ CY นะครับตัวที่ตัวแม่ลูกนะ แม่ลูกตัวเมียครับมันเดินเข้าไปหาแม่มันแล้ว เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ แม่ลูก CY นะครับแม่ตัวนี้ลูกตัวนี้70,000 บาทนะครับ ตัวนี้70,000นะ ตัวนี้นะครับพี่
ตัวนี้แม่ลูกเหมือนกัน
อ่ะผมลืมตัวนี้ผสมไปหรือยังครับ
อ๋อตัวนี้ยังไม่ผสมนะ
ยังอ๋อยังไม่ผสมทั้งสองตัวเลย คือตัว
ตัวนี้แม่ลูกเนี่ยลูก
อ๋อโอเคครับ
TK 579
แต่ตัวนี้ก็
นี่แหละ
ตัวนี้กี่เดือนครับลูกมัน
ลูก3 เดือน
อ๋อลูกมัน3 เดือนนะครับ
เนี่ย F2 นะลูก
ลูกมัน3 เดือน แล้วตัวสุดท้ายครับมาถึงตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ลูกตัวแรกใช่ไหมครับ
ลูกไหน
ตัวนี้ลูกตัวแรกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อ ตัวนี้
ตัวนี้คือลูกตัวนี้
อ๋อตัวนี้คือลูกตัวนี้
ครับ
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยลูก ตัวนี้คือลูกของ579คือลูกตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้คือลูก579ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับลูก579ตัวนี้นะลูก579
เป็น5
ตัวนี้เปิดอยู่ที่150,000นะครับ เป็นลูกกระทบนะครับ150,000 บาท
แม่เป็นลูกของสอนราม
แม่เป็นลูกของสอนรามนะครับแต่ไม่ใช่เทพพิทักษ์นะครับ แม่เป็นลูกของสอนรามลูก TK
ลูกเป็น TK 579ยัง
แต่ยังไม่ผสมใช่ไหมพี่ ลูกเขาได้กี่เดือนครับ ลูกเขาได้3 เดือนนะครับโอเค ก็ ทั้งหมดก็เปิดทั้งหมดทุกตัวนะครับเนาะ ก็คู่นี้คู่แรกก็150,000แล้วก็150,000แล้วก็70,000 70,000แล้วก็50,000แล้วก็ตัวนั้น 90,000อันนี้คือแม่ลูกหมดเลยนะครับสี่ฝั่งเนี่ย แม่ลูกหมดเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็คือแม่ลูกหมดเลยนะครับสี่แม่เนี่ยคือแม่ลูกหมดเลยแล้วก็ ตัวนี้ฝั่งนี้ก็ตัวแรก 90,000ตัวที่สองเลือดร้อย220,000นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อะไรนะพี่ลืมแล้ว ตัวนี้45,000ตัวผู้แล้วก็ตัวสุดท้าย เท่ากัน45,000ก็ พี่ๆน้องๆท่านไหนก็ที่ชอบอันนี้ต่อราคานี้ต่อรองได้ไหมพี่
ต่อนิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยนะพี่นะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับเบอร์ติดต่อของพี่เลย
081
081
6600
6600
595
595ทวนอีกหนึ่งรอบพี่
081 6600 595
โอเคถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชอบก็ลองเข้ามาชมดูนะครับนะก็ลองโทรมาต่อรองดูก็ชอบก็อาจจะแบ่งกันเลี้ยงไปนะครับนะพี่เนาะก็คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย